สวัสดีครับ อาการเครื่องซักผ้าซักไม่แรง ปั่นไม่แห้ง เกิดจากสายพานหย่อน แกนซักหลวม แกนซักหลวมเล็กน้อย ดังนั้นจะมีวิธีการตั้งแบบง่ายๆมาฝากครับ ทีนี้ก็สายพานนะครับ หรือสายพานตรงนี้นะครับมันหย่อนเกินไปนะครับ จะต้องตั้งไม่ให้ให้อยู่ในช่วงประมาณสองเซนถึงสามเซนติเมตรนะครับ เวลากด นิ้วเดียวให้สุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ลองโยกดูนะครับ การโยกตรงนี้เราการจะจับสายพานตรงนี้นะครับ เราจะต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ เพราะว่าอันตราย เนื่องจากมันมีหน่วยความจำของมันนะครับ หน่วยความจำ เราเสียบปลั๊กมันก็จะหมุนเลยนะครับ อันตรายนะครับ หน่วยความจำก็คือค้างสถานะไว้ตอนปั่นพอดี มันยังต้องระวังเรื่องปลั๊กไฟต้องดึงออกแน่นอนครับ อันนี้ก็ ให้บิดนะครับ อันนี้ดันลงนะครับ พร้อมกับอันนี้ดึงขึ้น อันนี้ดันลง อันนี้ดึงขึ้น พร้อมกัน จะต้องไม่เกินหนึ่งมิล อันนี้ประมาณสองมิลครับ รวมนิดเดียวนะครับ รวมนิดเดียวครับ อันนี้ที่หย่อนก็เนื่องจากใช้มามันสิบห้าปีไม่เคยได้ตั้งมาเลยครับ ก็เลยหย่อน และเป็นที่แกนตัวนี้หลวมอีกเล็กน้อยทำให้มันหย่อนเพิ่มขึ้น ใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ ในการคลายเพื่อการปรับแต่งสายพานให้ตึงครับ อันนี้ใช้ประแจตัวทีก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีประแจนะครับ ผมก็จะใช้ประแจของรถ ของพวกรถยนต์มาแทนนะครับ เบอร์สิบประแจตัวทีนะครับ มันจะมีน็อตสี่ตัวให้ทำการคลายออกมาครับ ทั้งสี่ตัว คลายมามาสักรอบหนึ่ง ดันลงพลาสติกลงมาเลยครับ ไม่ออกครับ ต้องคลายเพิ่มขึ้น คลายสักรอบสองรอบ หนึ่งสองประมาณสอง เอ่อก็ขนาดนี้แหละครับ การตั้งสายพานนะครับก็จะต้องตั้งในลักษณะให้มอเตอร์อยู่ข้างล่างจะได้ตั้งง่ายนะครับ ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกดึงลงไปนะครับ จะได้ง่าย จากนั้นก็จะทำการล็อกนะครับลองกดดูนะครับจะประมาณสองเซน หนึ่ง หนึ่งสอง ไม่เกินไม่เกินสามเซนหนึ่งสอง ไม่เกินสามนะครับ อยู่ให้อยู่ในระหว่างสองเซนถึงสามเซน จากนั้นก็ทำการล็อกเข้าไปเลยครับ หนึ่งสองสองเซนครึ่งโอเคครับ เวลาหมุนก็ตึงๆมือพอครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกมันจะแน่นอยู่แล้ว เอาตึงๆมือพอพอไม่ต้องแรงไม่ต้องแน่นมาก ลองกดให้ดูนะครับว่ากดให้ดูประมาณสองเซนนะครับประมาณสองเซนให้อยู่ในช่วงสองเซนถึงสามเซน ก็คืออย่าให้เลยสามเซนหรือสังเกตดูให้มันเป็นเส้นตรงถ้าเส้นโค้งไม่ได้ หนึ่งสอง สองเซนครึ่งครับประมาณหนึ่งสอง ประมาณสองเซนครึ่งครับ นี้ผ่านครับ ทีนี้ก็จะทำการประกอบแล้วก็ทดลอง